อัน14แผ่นเองนะคะ350บาทคิดผิดไหมคะคิดในใจว่า มึงปริ้นงานเอาโลแบบหวังให้ร้านมึงรวยเลยเหรอสรุปกูต้องกลับมาแดกข้าวอยู่บ้านย้อนกูเหลือเงิน50บาท
แล้วเราก็ลดราคาให้ที่ราคาเท่ากันทั้งสีทั้งขาวดำค่ะไม่ได้แยก
ครับ แต่ก็คือยืนยันว่าได้บอกลูกค้าในเรื่องของราคา
บอกทุกครั้งค่ะเราบอกทุกครั้งค่ะ
ทุกคนนี่เรื่องจะเล่าให้ฟัง เมื่อวานแนนไปปริ้นงานอยู่ที่ อำเภอนางรองร้านปริ้นงานร้านถ่ายเอกสารถ่ายรูปในอำเภอนางรองแห่งหนึ่งแถวตลาด จ้ะ มันเป็นงาน ส่งปริ้นทางไลน์เนาะแนนก็ส่งงานไป ส่งไปปึ๊บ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  ด้วยความที่เราปวดขี้เว้ยปวดท้องก็เลยว่า ทั้งหมด24แผ่นนะคะเอาขาวดำเดี๋ยวไปเข้าห้องน้ำก่อนนะคะเดี๋ยวกลับมาเอาปัตตานี พอเขาสั่งงานไว้ปุ๊บ ด้วยความที่เขาปวดขี้แหละเขาก็ไปเข้าห้องน้ำไปเข้าห้องน้ำปุ๊บกลับมาถึงร้านทางร้านว่า ลูกค้าคะปริ้นงานเสร็จแล้วนะคะก็เลยว่าค่ะทั้งหมดเท่าไหร่คะ ทางร้านเลยแจ้งว่า350บาทค่ะก็เลยเขาก็เลยว่า อัน14แผ่นเองนะคะ350บาทคิดผิดไหมคะปัตตานีทางร้านก็เลยบอกว่าปกติทางร้านปริ้นงานเป็นสีแผ่นละ40บาทนะคะส่วนขาวดำแผ่นละ30บาทอันนี้ เขาก็เลยแบบ คิดในใจว่า มึงปริ้นงานเอาโลแบบหวังให้ร้านมึงรวยเลยเหรออะไรประมาณนี้นะตอนนี้ทางร้านก็เลยว่า ส่วนของลูกค้าทางร้านปริ้นสีให้หมดทุกแผ่นเลยนะคะแต่ว่าทางร้านคิดแค่แผ่นละ25บาทค่ะทั้งหมด350บาท14แผ่น ตอนนี้ก็เลยคิดในใจว่า กูสั่งขาวดำเว้ยกูบ่ได้สั่งสี ก็เลยแบบสตันเนาะสูไปผู้เดียวคันสิเถียงเขาก็ย้านเขายิงถิ่มตายในร้าน ย้านตายกับบ่กล้าเถียงเขาด้วยความที่เป็นคนซื่อบื้อก็เลยแบบ ใดๆมันก็ปีนมาแล้วกูก็ต้องเอาจำเป็นต้องเอาเว้ยที่นี่ ทั้งหมด มีเงินติดตัวอยู่400มึงคือแบบจ่ายค่าเอกสาร350แล้วกูเหลือ50บาทแต่กูสแต็กหยังเอาคือเมื่อวานนี้กูบ่ได้แดกข้าวหมดมื้อ แล้วกูต้องไปส่งงานอยู่ในเมืองสรุปกูต้องกลับมาแดกข้าวอยู่บ้านย้อนกูเหลือเงิน50บาท มึงหวังเอาซะแบบ มึงเฮ็ดแบบโหมึงจะเอาให้รวยมื้อเดียวเลยเหรอ คือแบบโอ๊ยบ่มีคำสิเว้างึดนอกจากคำว่างึด งึดอย่างเดียว
เป็นการส่งไลน์แล้วก็ปริ้นนะคะ เป็นไฟล์งานนะคะ แล้วทีนี้
อ๋อ
ก็แจ้งลูกค้าแล้วค่ะว่าปกติแล้วที่ร้านเราปริ้นขาวดำใบละกี่บาท
อืม
สีใบละกี่บาท แล้วซึ่งถ้า10ใบขึ้นไปทางร้านจะมีการลดราคาให้อย่างเงี้ยค่ะ ลูกค้าก็โอเคค่ะ
ครับ
แล้วเราก็ปริ้นให้
ครับ
เสร็จแล้วเราก็ลดราคาให้ตามที่เราบอกอะค่ะ
อืม
แล้วลูกค้าก็จ่ายเงินไม่มีปัญหาอะไร
ตอนนั้นนะครับเห็นบอกว่าตอนที่ลูกค้าเข้ามาจ่ายตังค์แล้วบอกว่ามันปริ้นเป็นสีทั้งหมดให้ซึ่งลูกค้าบอกว่าถ่ายเป็นขาวดำให้ตรงนี้ทางร้านได้ชี้แจงว่าไงครับ
อันนี้ลูกค้าไม่ได้ระบุนะคะ ว่าจะเอาอันนี้เป็นสีหรือขาวดำแค่เป็นรวมๆมาคือ10กว่าใบนะคะจำได้ว่า10 กว่าใบเนาะแล้วทีนี้
อ๋อ ครับ
ทางร้านก็เลยเห็นว่าจะลดราคาให้ก็เลยปริ้นเป็นสีให้หมดเลย ซึ่งมันก็ดีกว่าขาวดำอยู่แล้วนั่นน่ะซึ่งเราคิดว่าแล้วเราก็ลดราคาให้ที่ราคาเท่ากันทั้งสีทั้งขาวดำค่ะ
ครับ
ไม่ได้แยก
ครับ แต่ก็คือยืนยันว่าได้บอกลูกค้าในเรื่องของราคา
บอกทุกครั้งค่ะเราบอกทุกครั้งค่ะ
ครับ
ซึ่งถ้าลูกค้ามีปัญหาหรือไม่ยินดีกับราคาที่เราตั้งไว้ก็ไม่ต้องทำนะคะจ้ะ
ขอบคุณที่รับชมคลิป อย่าลืมติดตามสาระดีๆ ทางข่าวสดทุกแพลตฟอร์ม หรือติดต่อโฆษณาที่ด้านล่างนี้นะคะ และตอนนี้แฟนๆข่าวสดสามารถส่งดาวมาเพื่อ support พวกเราได้แล้วนะคะ